นาย กราบถวายบังคมพระยาค่ะม่อมพอ กราบกระหม่อมตำแหน่งหัวหน้าโรงทานพระยาค่ะ นายชื่ออะไรอ่ะผมเจอนายโตครับ ชื่อนายโตกับเจอนายโตนายโตนายโต นามสกุลว่าตั้งกินตั้งคอก็โทษลบเลื่อนกัน นายโตนี่มาอยู่ในโรงทานเป็นหัวหน้าโรงทานกับดำหน้าที่ดูแลไอ้เรื่องโรงทานเนี่ยก็ดูแลคนตาบอด ตอนนี้คนตาบอดเป็นยังไงบ้างนายโตอ๋อกินกันเปรียบ ตั้งใจกินอะไรนี่กินกันเมื่อนานตอดทิศวันเข้าแดงออกคนนี้กินกันจังก้องในครัวตำมูมังวันวันแกงกัวมูมัง ปลาปองกินว่ามันอีปังกินว่าจังเสียกินว่ากินกันยังยัง คนตาบอดกินกับก้ากินว่ากินปีเจ๊กเจ๊กเลยกินกันปีพลัดก้นแล้วกินปี พอเอ็มแล้วทำสายอาร์ตแล้วเกยกันมั่วมันเลยว่ามีคนตาบอดว่าอยู่เป็นเบิ้ลเบิ้ลแล้วที่โรงตันน่ารักจะวัง เนี่ยกับข้าววันวันนี้ผมมีลาวไอ้บ้อมปัวควังว่าคนตาบอดก็กินอะไรบ้าง เป็นดาวเขียนเลือด คนตาบอดก็กินอะไรกันบ้างอ๋อเนี่ยกับข้าวด้วยวันวัน ก็กินกันเนี่ยเพราะมีซาแต่ยายเป็นเพลงไอ้กว้าง ก็กินอะไรบ้างกับข้าวคนตาบอดในหน้าโรงทานเนี่ย กินข้าวหมูแดงกินแกงต้มยำแกงต้มลูกกำต้มยำปลาจนใจ ผัดเผ็ดเหนียวดำสักคำคงเชิญใจได้กินเมื่อไหร่ เปรมบุราน้ำเคยพุงปลายกมาไม่ต้องการ กินข้าวหมูแดง กินแกงต้มยำ แกงส้มลูกกำต้มยำปลาจนใจ ผัดเผ็ดเหนียวดำสักคำคงเชิญใจได้กินเมื่อไหร่ เปรมบุราน้ำเคยพุงปลายกมาไม่ต้องการ แกงส้มลูกปลาง ปลาย่างเนื้อควาย แกงขัวมากไม้กินได้ตั้งหลายจาน น้ำเปียกเหนียวดำสักคำของสำราญได้กินแล้วจัด มันโดนตรงรัดต่อไปตั้งช่องโคมเป็นลมจนตาลาย แกงเขียวกินครั้งเดียวมันรากออกอย่าหาว่าไม่บอกมันหลอกไปเที่ยวแกงกาย มันแกงโอมาใส่เคยปลามากมาย กว่าจะรู้ตัวก็ได้ เมื่อกินข้าวไปรู้ว่าเคยปลาเลี้ยวมองในครัว เห็นแกงหัวมัน แกงส้มลูกดันเข้ากันกับลูกปลา กินน้ำหลายจานได้กันแล้วว่าต้องวิ่งเข้าป่า ไม่ใช่กลัวเลี้ยวไม่ทันนั้นไม่ตัวกี่รั่วเจ็บนอกจาน แต่วันๆกับข้าวนำไม่ตรึกกินเลยคนตาบอดกินก็เสียโรงทานกินว่าจังรู้หมด กับข้าวเรียบร้อยอยู่กันสบายดีนะคนตาบอดที่หน้าโรงทานเรียบร้อยแต่อย่าทำไม่มีปัญหา แต่นี่กินนู้นกินนี่ก็กินกันไล่ทิ้งกับมั่มพอตอนนี้กินเลย ปัญหาคนจนมันมากกับปัญหาคนจนมันมาก นี่โดยเฉพาะปัญหานี้ตอนนี้กินเลย นี่รัฐบาลโดยเฉพาะท่านประยุทธ์นี่มีนโยบายที่จะกล้าจัดสิ่งหนึ่งแล้วเอาได้โถไปรู้อะไรอ่ะ ทำไมกล้าจัดเรือตอนนี้นายก รัฐบาลท่านประยุทธ์ก็เป็นหนี้ตั้ง10 ล้านล้านอยู่นู้น เป็นหนี้จำนวน10 ล้านล้านกินเลยไอ้จำนำประเทศเลย ท่านประยุทธ์ตอนนี้กำลังออกกฎกระทรวงเพื่อต้องการขายที่ดินในต่างชาติ ให้กว่ารังจะมาเจอที่ดินแล้วก็มาลงทุนในประเทศไทยได้ แต่นี่มั่มพอกินเลยแต่ว่ากว่ารังมาเจอที่ดินเม็ดคนจนๆมันต้องใกล้กว่ารังแล้วมันอยากได้เงิน ต่อไปประเทศไทยก็ได้ขายแต่นั้นรัฐบาลประยุทธ์ จำนำประเทศไทยว่ากับต่างประเทศ10 ล้านล้านนะไม่ใช่น้อยนะ หมื่นล้านพันล้านก็ถือว่าไม่มากที่แต่ว่าดู ล้านล้านแต่เลย1 ล้านล้าน2 ล้านล้าน3 ล้านล้านไปจน10 ล้านล้านกินเลย ผมคิดว่าขายประเทศไทยทั้งประเทศก็ไม่พอเลยนี่ทีนี้ นี่ต่อไปออกกฎกระทรวงแล้วว่าขายที่ดินในต่างชาติแล้วทีนี้โมกว่ารังมาแม้แต่เมืองไทยไม่ปักอยู่กันจนๆนี่ต่อไปต้องมาอยู่กันในโรงทานมาอยู่กันเตบันเนียเตบริจาคคนจนก็ไม่เตอยู่นี่ ปัญหาคนจนมันมากมันบอกกันได้อยากได้นู่อยากได้นี่อยากได้นั่นอยากได้รวยอยากเอาทุกสิ่ง ทีนี้คนจนยังมีปัญหาเรื่องกินไม่ได้กินไรทีนี้ก็ว่าแล้วคนจนกินหมากคนจนกินจูคนจนกินเอ็ม กินหมากจนกินจูมันเพลงนี้แต่ก็ว่าเนี่ย เพลงอะไรอ่ะจนกินจู เป็นยังไงนายโถร้องให้เราฟังหน่อยที่เราอยากฟังครับครับครับพี่น้องช่วยตบมือสักนิดเลยครับว่าเป็นกำลังใจให้นายหนัง <laughs> แล้วว่ายังกี่คนเลยคนตกตก ขอบคุณสำหรับหนังวินิจน้อยเราไม่ลืมบุญคุณพี่น้องกับ อย่างตรงคนแต่วันเล็ก เราเล่นดอกคนตั้งลุยระเบ็ด ดอกเบี้ยก็จังอะไรอย่างตรงคนนะตรง บอกว่าอยากจนทำไมเป็นคนกินจูบอกว่าอยากจนทำไมเป็นคนกินจูบอกว่าคนดุกันแล้วทำไมใจดีไม่ยอมอยู่ใต้ทำไมไม่ให้เมียดีอยากนั่งเก้าอี้แต่แล้วมาทำเป็นอายอยากเป็นคนดีทำไมไม่มีจุดเด่นอยากทำชื่อเหม็นทำไมไม่หมดความหมายอยากมีศัตรูทำไมไม่รู้วันตายอยากเป็นเจ้านายทำไมไม่นึกปราณีอยากเลิบร่อนเร้นก็ไม่ไปเป็นสายลับ ก็ให้ไปจับเสร็จแล้วมาทำไปตี อยากเป็นผู้แทนต้องว่าคะแนนดีๆอยากเป็นเศรษฐีไปกลัวก็จีทำไมถ้าอยากมีผัวไม่ต้องกลัวมีทองอยากเป็นนักร้องก็ต้องสำเนียงเสียงใส อยากซื้อรถยนต์แล้วมานอนบนทำไมหาน้ำมันไม่ได้ทำไมไม่ใจน้ำคลอง โซโล่หน่อย อย่างร่องคนกันนุกไปเลย <laughs> อยากเป็นคนดีทำไมไม่มีจุดเด่น อยากทำชื่อเหม็นทำไมไม่บนความหมายอยากมีศัตรูทำไมไม่รู้วันตายอยากเป็นเจ้านายทำไมไม่นึกปราณีถ้าอยากมีผัวก็ไม่ต้องกลัวมีทอง อยากเป็นนักร้องก็ต้องสำเนียงเสียงใส อยากซื้อรถยนต์แล้วมานอนบนทำไมหาน้ำมันไม่ได้ทำไมไม่จ่ายน้ำคลอง นั่นในความต้องการคนจนมันต้องการมาก ตอนนี้ที่โรงทานนี่เป็นไงหมอทำพิธีบายศรี นี่มันยังต้องคน คุยเลือกันนี่มันยังต้องคน ไอ้โม่เมาแต่ว่ายังต้องคนคนแก่ก็เล่นเลย เราเลือกก็ด่าเตือนนั่น ก็ท่านบอกว่ายังต้องคนมุมเดือดเกี้ยเนี่ย ได้โลโก้มากว่าเหลือกแล้ว ได้ตบมือได้ที่อย่างกี่คน ขอบคุณไปน้องขอบคุณให้โต๊ะรางวัลที่หนึ่งแล้ว ให้ตาลงมุ่นกลุ่มคลองเลยต่อเดียวแจกตาลงมุ่นให้คนหงคนหงไปเขาเด็กคนตานเลย คนที่ได้นั่งจนเลิกตานบอกไว้แล้ว ให้กูเกี่ยวคนนี้ <laughs> ตอนนี้ที่โรงทานเป็นไงเตรียมหมอทำพิธีเตรียมหมอใบสีอะไรพร้อมหรือยัง หมอมาจากบ้านนอกมาทำพิธีข้อลูกกันม่อมพอเชิญม่อมพอจะเด็ดหน้าโรงทานเชิญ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  เล็บเดิมจงเด็ดมา เจกติหน้าโรงทาน เล็บลองตรงเดินมาหน้ารองตานบรรยากาศวงช่วงแต่ปะไต สวัสดีพ่อหมอเชิญเชิญเชิญ <laughs> กราบถวายบังคมไปยะกะม่อมผัวม่อมแม่ที่เคารพไปยะกะสวัสดีถวายบังคมไปยะกะ ชื่ออะไรหมอกล่าวกระร่อมหมอทองไปยะกะ สวัสดีหมอทองกับนามสกุลดองควายไปยะกะ อ๋อควายนี่ดองนะกับไส้นั่งอย่างเดียว <laughs> อย่ายอดทองดองควาย กราบถวายบังคมม่อมผัวม่อมแม่ที่เคารพกับกราบม่อมหมอน้ำไปยะกะ สวัสดีหมอลำหัวเล็กกับผมหมอลำนามสกุลค่อยเล็ก โอ้นี่เป็นหมอทั้งสองคนกับเป็นหมอ ม่อมตุนกระหม่อม รับเรือไปนะ หมอทองกันแหล่ดีปะอยู่ล้อดีอยู่บนเอกใจอยู่ อยู่ล้อเนี่ยหมอทองกันนั้น <laughs> เพื่อได้ยินแต่ลำหมอแม่ว่ากูอยู่ล้ออยู่บนเอกใจเลยคือว่า เนี่ยครับผมจากกล้องเพลงของฮักจากปากใต้ครับ ได้ยินหมอทองนี่อยู่ล้อหมากค่ะครับ แต่ใจเคยก็ว่ากูอยู่ล้อเพียลำ มึงนี่อยู่ล้อก็ว่ากูนี่นุ่มหัวล้อเฟียวอ่ะ ดนตรีหน่อยน้องดุมฟอหล่อเฟียวอ่ะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาทำพิธีเอาร้องเพลงสักเพลง หนุ่มฟอหล่อเฟียวมอบสำหรับพ่อแม่พี่น้องด้านหน้าเวทีใครๆก็ยอว่าทองหล่อ หนุ่มควอ หลอกเวียวก็ถามคำเดียวตัวจริงใช่ไหมเนี่ย หนุ่มควอ หลอกเวียวจะถามคำเดียวตัวจริงใช่ไหมเนี่ย วันก่อนทองไปหาดใหญ่ วันก่อนทองไปหาดใหญ่จะมาถามตันใด ว่าเอกชัยใช่ไหมเนี่ย หนุ่มควอ หลอกเวียวจะถามคำเดียวตัวจริงใช่ไหมเนี่ย วันก่อนทองไปภูเก็ต วันก่อนทองไปภูเก็ตเจ้าตามลุยเม็ด ว่าพี่ณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หลอกเวียวจะถามคำเดียวตัวจริงใช่ไหมเนี่ย วันก่อนละทองไปกระบี่ วันก่อนทองไปกระบี่ จะถามทันที ว่าพี่วิลลี่ใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หลอกเวียวจะถามคำเดียวตัวจริงใช่ไหมเนี่ย วันก่อนทองไปสงขลา วันก่อนทองไปสงขลาจะถามตามว่า แควนเป็นลาใจไหมเนี่ย ลูกพ่อ หลอกเพียวเธอถามคำเดียวตัวจริงใช่ไหมเนี่ย วันก่อนต้องไปใจเล วันก่อนต้องไปใจเลแต่จะมาถามกันแม่ ว่าคนหรือเคละเดีย แตงกะเลือด แม่มเตอเพลงกูบูทมันเลยกว่าป้าชอบเพลงนี้บูทเลยนะ เพลงอะไรเดี๋ยวมันต้องจริงเดี๋ยวไม่อย่าที่อารมณ์เลยกูว่าแม่กำลังได้อารมณ์แม่ ไอ้ย ว่าไงดีแล้วนี่ดีกว่าป้ากูตื้อปิดเป็นเลยกว่าป้า แสดงกูแต่งแต่ว่าราชาจ้ะ จะว่ามึงแต่งแต่ว่าราชากูตบแต่ว่าเบซี่เลยครับกู นายต้องอย่าใจร้อนครับไม่ใจร้อนเลยพวกเบ <laughs> ได้เลยอย่าสบายเลย นายต้องร้องเพลงเอกชัยได้ไหมฉันชอบเอกชัย นายต้องร้องได้ไหม ได้มันแม่ต้องการอีกฟังเพลงยังไม่ถึงเวลาทำพิธี อันนี้เอาไรได้ลึกแล้วก็คอยทำพิธีนี่คุยกันก่อนนุกๆกับถือว่าเราวิจารณ์วิจัดนากันก่อน ฟังผลงานเพลงจากเอกชัยศรีวิชัยรักเก่าที่บ้านเกิดดนตรีเลยครับเน้นรัฐอาจารย์รัฐเชิญดนตรีรักเก่าที่บ้านเกิดพี่น้องตบมือมั้งกับตบมือตบมือคนตบตบเรามาหันตาดวงมุนนี่ ตอบทิ้น ร้อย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  เอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเอาเจ้ยกูว่าไงนึกไงโน่ลืมตักตีตักตีตักตี พี่จากบ้านนาไป5-6 ปี มาเยือนคนดีกินแกงพุงปลา พี่นอนเมียแกงให้กินทุกวันกดข้าวใจฉันไปกินกลางนา จำได้ ติดตา เคยพากินใต้ ต้มโอ พี่เคยชวนน้องไปเลโนรา ก็ชวนกันดาไปแต่งให้โล แทงแพ้ที่เดินที่ปูที่ปลาก็ว่าจะงา แต่พุงปลาโด แทบร้องไห้โอ ใจหายจะได้พุงปลา กับข้าวบ้านเรามีแต่เคยจี น้ำจบดีปรีที่สมน้ำหน้า ลูกต่อลูกเดียงมากมาย เมียกายหลบมา เมียเรามันดีนักหนา เมียแกงพุงปลาให้กินหลอดปี ลูกเติดเคยจี้ที่อยู่บนปลา ละแกงพุงปลาต้องขอลาตี ลาแล้วไม่ยอมหวนคืนย้อนมาลาแล้วแก้วตาบอกว่าโชคดี ต้องขอ ลาที จากนี้ลาแกงพุงปลา นายต้องเหมารางวัลเร็วๆเหมารางวัลเร็วๆไอ้ยากูได้รางวัลแล้ว ก็ปรับได้พ่อเบกเป็นปรับได้ดูดที่คุณเอาไปแต่5 บาทอัดโต้5 บาท เอาไว้เลยต่างหน้าเต็มแล้ว เดี๋ยวนี่นายล้ำนั่นร้องเพลงได้ไหมผมได้ครับ ไอ้เพลงนั้นนายล้ำร้องได้ไหมเพลงที่เราเคยมีความลั่งไว้อีกนี่ เราอยากจะฟังเพลงน้ำตาลาเทย น้ำตาลาเทยรอยไส้เพลพวกนี้ผมจับกับ ความลั่งได้แล้วไอ้ทุกอย่างมาหัวนะ เราเคยมีความลั่งกับตันปลาเทย นายล้ำร้องให้เราฟังที่น้ำตาลาเทยดนตรีหน่อยน้องน้ำตาลาชัยสายันสัญญา มาแล้วแก้วตา สัญญาให้ไว้จำ มาแล้วแก้วตาสัญญาไว้ยังจำ คุณนี้บาปนำที่มาไม่เจอนวลนาง ตัวถิ่น พนาตมาหมดทางเจ้าทิ้งสัญญาหรือนางพี่อ้างว้างอารมณ์ นางไม้แม่เอ่ยใจเฉยให้จำวิญญา นวลน้องไม่มายิ่งพาอุ ระบม หรือเจ้า เขาไพรบังไว้ก่อนจม แต่ขอจอมไพรพนมยอมเป็นลมวังสวงจอมไพร เทพารักษ์ ร่มใจสากา พุ่มชมพนางน้องมา ให้ข้าเถิดนาพระไพร ยามน้ำตา ข้าลังลินจากใจ ขอหลังไว้ ล้างเท้าเทวดา ขอหนุนตักนางจนช้างอรุโนไทย ยอมแม่สิ้นใจ เส้นสวงและปวงเทวา คอยเจ้าแม้เงาไม่เห็นเจ้ามา ที่นี้มีเพียงแก้วตาดินหลังลารากไม้ไทรงาม นายลำรองเพลงนี้เราซึ้งเลย เราจะซึ้งอดีตรัก กูนึกว่าย้อนตักที่กันกูเยาเลยเห็นเจ้าเมืองย้ายหลังวันอยู่ ไหนล่ำเอาไป5,000 5,000 ไอ้จองไหน5 บาท